ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดเฮียเฟิร์สนะครับในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ผมก็มีฟุตบอลหนึ่งคู่มาวิเคราะห์กันให้รับชมแบบนี้ทุกๆวันนะครับวันนี้เราจะไปกันที่ลีกบราซิลซีรีบีครับจะเป็นคู่ของวิลล่าโนวานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโบตาโฟโก้นะครับไปดูราคากันก่อนเลยนะครับราคาของคู่นี้นะครับแอนดิแคปเอเชียเปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างวิลล่าโนวานะครับต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับส่วนตะกอสูงอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับไปดูสถิติของทั้งคู่กันดีกว่านะครับสถิติของทั้งคู่นะครับจากสามนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นฝั่งของเจ้าบ้านที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ที่เก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างโบโตฟาโก้นะครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับไปดูฟอร์มของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่าครับฟอร์มของวิลล่าโนวานะครับถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับห้านัดล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่ง ส่วนฟอร์มการเล่นเป็นเจ้าบ้านของวิลล่าโนวานะครับถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับจากห้านัดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่ง ไปดูฟอร์มของทีมมาเยือนกันบ้างดีกว่าอย่างโบตาโฟโก้นะครับถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับห้านัดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเสมอสองและก็แพ้ไปสองส่วนฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนของโบตาโฟโก้นะครับก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับห้านัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสอง ไปดูตารางคะแนนของคู่นี้กันดีกว่านะครับตารางคะแนนของคู่นี้ครับในฝั่งของเจ้าบ้านนะครับอย่างวิลล่าโนวานะครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดนะครับชนะสิบสามเสมอเก้าแพ้เก้านะครับยิงได้สามสิบสามลูกและเสียไปยี่สิบลูก ส่วนทีมมาเยือนอย่างโบตาโฟโก้นะครับอยู่อันดับสิบสองของตารางนะครับแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดนะครับชนะสิบนะครับเสมอสิบนะครับแพ้สิบเอ็ดยิงได้สิบเก้าลูกและเสียไปสามสิบเอ็ดลูกนะครับ ไปดูความพร้อมของทั้งคู่กันบ้างดีกว่านะครับความพร้อมในของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับอย่างวิลล่าโนนาโนวานะครับวันนี้เจ้าบ้านนะครับจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับพร้อมใช้ชุดหลักลงเล่นนะครับวันนี้ส่วนแผนการเล่นจะมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับคาดว่าวันนี้จะวางทางด้านไคโอดานนะครับตาร์นะครับนำทีมในแนวหน้านะครับส่วนทีมมาเยือนอย่างโบตาโฟโก้นะครับทีมเยือนต้องบอกว่ายังมีตัวขาดอย่างฟิลิปเป้ชุตโต้กับทางด้านโรบินโญ่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ช่วยใช้งานนะครับ คาดการวันนี้จะปรับแผนเล็กน้อยนะครับจะมาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับจะวางทางด้านเอสสันคาริโอกานะครับกับทางด้านออสมันเป็นหน้าคู่ออกล่าสกอร์วันนี้สำหรับทัศนะของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทั้งคู่มีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับในช่วงหลังๆค่อนข้างจะออกเสมอเยอะนะครับผมมองว่านัดนี้นะครับทีมเยือนอย่างโบตาโฟโก้จะบุกไปยันเสมอกับทางด้านเจ้าบ้านอย่างวิลล่าโนวาได้นะครับคู่นี้สรุปให้ดีกว่านะครับขอไปลองทางด้านโบ ตาโฟโก้นะครับในราคาครึ่งควบลูกนะครับจัดไปเลยนะครับเหมือนเดิมครับใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท เอฟ เอฟ เก้าเก้า นะครับในกลุ่มการันตีให้แน่นอนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับสวัสดีครับ